ผู้มีแต่ผู้บ่าว เอ้ยผู้บ่าว
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวแบบรอๆเลย
ให้ทายน้ำแนงผู้บ่าวบันขาม
วาด
ผู้บ่าวบันขามเลยค่ะเด้อผู้บ่าวบันขามเพิ่นมาทำโรงทาน
โรงทาน โรงทานบ้านขาม
โรงทานบันขาม
ฮ้อน
ไอ้คูนเด้อนี่
อันนี้ อัน
ไอ้เติ้ลไอ้
ไอเติ้ลดอก
ภูมิบ่
เออ ไอภูมิ
ขาม
แล้วก็น้องนังนี่
สาวแบม
สาวแบมสวัสดีค่ะ
คนสวย น้องแบม
น้องแบม น้องแบม ชื่อยาย่า
ชื่อยาย่าอ๋อน้องยาย่าบังเอิญไอ้ใหม่มานำเลยไม้พิรมพร
น้องยาย่า ใช่ว่าเออในใหม่มาลงนำ
โรงทานน้องแบมนะคะ
แมน
ต้นคูณ
ต้นคูนล่ะ
ต้นคูณมาม่าบ่
บ่ ได้มา
เราไป เอาคือบอกมาเนี่ย
อยู่ในรถต้นคูน ออกมาก่อน
ที่เราคอยถ่ายคลิปอยู่นี่
มา โอ้โห
คอยถ่ายคลิปดินี่
มีแต่ผู้บ่าวน้อย
นี่ล่ะ
ผู้บ่าวใหญ่
ทีมงานเขา
ทีมงาน
มีแต่ผู้บ่าวเลยเหือนนี่ผู้สาวผู้เดียว สาวผู้เดียว
มางาน สวดมนต์เนาะจ้ะ
นี่โรงทานเขา
ฉลองอุโบสถ วัดบ้านเกริง
งานฉลองงานฉลอง
มีแต่ผู้บ่าวบ่เอิญแต่ผู้บ่าวใหม่มานำ เอา ก็ยังวะ
เขาทานทายเพิ่งข้าวเผาโทรศัพท์
แมน
กินแล้วค่ะเอ็มจะมาสิแขนเขาอยู่วัน
กินแล้ว เขาไปละยางงามเพราะกันบ่หาหนังบ่มีคนหนังออกมาคือเก่า
ผู้สาวมอมน้องแน่ให้อย่างดีบ่เอา
เออ นั่งมองนี่
ว่านั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งนี่เลยพี่ ฉลองโบสถ์
อุโบสถ
อุโบสถ
ใช่ วัดบ้านกึก มีอันนี้น้ำเด้อโจกฉลากบ่จับฉลาก
บ้าน โจ๊กลา
จับฉลาก
บ้านบักไทยบ่อีเกิง
แม่นอาย
บ้านอีเกิง
วัดบ้าน
เน็ตก็มุนดุยดุย
มีตัวนี้ก็โรงทานมีข้าวต้มมีอันกล้วยจับ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บ้านขาม ไงจอม เฮ็ดวัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ